วิธีป้องกันโควิด-19 ก่อนออกจากบ้าน 1. เตรียมหน้ากากอนามัยหรือจะใช้เป็นหน้ากากผ้าก็ได้ เลือกที่ใส่แล้วกระชับใบหน้าอย่างลงตัว ครอบทั้งปากและจมูก 2. มีเจลแอลกอฮอล์และสเปรย์แอลกอฮอล์ติดตัวไว้ตลอดเวลา 3. อย่าลืมพกกระดาษทิชชู่ติดตัว เพื่อใช้เวลาปิดปาก เวลาไอ จาม หรือใช้จับเมื่อต้องการสัมผัสพื้นผิวต่างๆ ที่เราไม่แน่ใจว่าจะมีเชื้อโรคอยู่หรือไม่ 4. การใช้ยานพาหนะ โดยรถส่วนตัวจะปลอดภัยที่สุด